เฮ้ย ทำไมจ่ายเงินผ่อนบ้าน แล้วมันเข้าแต่ดอกเบี้ยอย่างเดียวเลยอะ นี่ทุกคนครับ ช่วงนี้กำลังแชร์กันเพียบเลยนะ บางคนครับผ่อนบ้านงวดละ 10,000 บาท เข้าเงินต้นแค่ 5 บาท ที่เหลือคือดอกเบี้ยอีก 9,995 บาท เฮ้ย ยังครับยังไม่พอ บางคนจ่ายค่างวด 8,000 บาท เงินต้น 0 บาท จ่ายดอกเบี้ยหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย เอาล่ะ ใจเย็นๆก่อนนะครับทุกคน นั่งลงจิบน้ำเบาๆ แล้วเดี๋ยวประธานเหมียวจะมาสรุปแบบแมวๆให้เข้าใจกันง่ายๆครับ และนี่คือช่องประธานเหมียว สรุปเรื่องลงทุนให้คุณเข้าใจแบบแมวๆ ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ประธานเหมียวกันด้วยนะ หรือใครที่อยากจะ support กันนะครับ ก็สามารถยื่นใบสมัครเข้ามาเป็นประชาชนของประเทศเหมียวแลนด์กันได้ แค่เดือนละ 50 บาทเท่านั้นเอง ก่อนอื่นเรามาพูดถึงหลักการผ่อนบ้านในทางทฤษฎีกันก่อนนะ อย่าเพิ่งเบื่อครับทุกคน อันนี้สำคัญทุกคนจะได้เข้าใจกัน การผ่อนบ้านครับมันจะคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก และที่สำคัญคือดอกเบี้ยเดินแบบรายวัน หมายความว่าถ้าเงินต้นลดปุ๊บ เราก็จะผ่อนลดลง และเขาก็ไม่ได้คิดดอกเบี้ยเราแค่วันสิ้นเดือนนะครับ สมมุติเรามีหนี้บ้าน 3 ล้านบาท วันแรกที่เราเป็นหนี้ดอกเบี้ยก็เดินกับยอดหนี้ 3 ล้านบาทนั่นเลย แต่ถ้าบังเอิญสมมุติเราจ่ายเงินโปะวันแรกเลย 500,000 บาท ดอกเบี้ยก็จะไปคิดกับยอดที่เหลืออีก2 ล้าน5แสนแทน หลักการง่ายๆนะครับว่าทำไมคนโปะบ้านเยอะหนี้ก็เลยหมดไว เพราะดอกเบี้ยมันคิดทุกวันกับยอดที่เหลืออยู่ณตอนนั้น เอาละครับ เพื่อเห็นภาพง่ายขึ้น มาดูตัวอย่างนี้กันชัดๆนะครับ สมมุติเราผ่อนบ้าน 3 ล้านบาทผ่อน 30 ปีนะครับ แบงค์ให้ดอกเบี้ยเรา 4% เอาเลขดอกเบี้ย 4% ครับมาหารกับ 365 วันเลย เท่ากับเราอ่ะต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละ 0.0109589041% ละเอียดพอปะ และแค่วันแรกที่เราเป็นหนี้ครับ เราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยแล้วเท่าไหร่ เอาตัวเลขดอกเบี้ยต่อวันตรงนี้ ไปคิดกับเงินต้นเรา 3 ล้านเลย ลองคำนวณดูนะครับ จะได้ดอกเบี้ยวันแรก 328 บาท 77 สตางค์ เฮ้ย หลายคนอาจจะตกใจนะครับ แต่ใช่ครับ อันนี้คือวิธีคิดมาตรฐานทั่วไป แล้วพอเราได้ตัวเลขตรงนี้ครับ เราก็สามารถเอามันมาคำนวณต่อได้ใส่สูตร Excel แบบง่ายๆเลย วันแรกดอกเบี้ยเท่านี้ หนี้เราก็จะกลายเป็น 3 ล้านกับอีก 328 บาท 77 สตางค์ วันที่ 2 ครับแล้วก็เอาดอกเบี้ยตามเดิมมาคิดกับหนี้ที่เราเป็น ก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มมาเป็น 328 บาท 80 สตางค์หนี้ก็เพิ่มเป็น 3 ล้านกับอีก 657 บาท 57 สตางค์แทนทำแบบนี้ไปเรื่อยอีก 30 วัน เท่ากับเดือนนี้เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ย 9,878 บาท 70 สตางค์ และถ้าเดือนไหนมี 31 วัน ก็เพิ่มไปอีก 1 วัน เราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยแพงขึ้นอีก แต่เฮ้ย ธนาคารเขาให้เราจ่ายเงินผ่อนเท่ากันทุกเดือนไม่ใช่เหรอ แสดงว่าบางเดือนครับ มันก็ตัดดอกเบี้ยเยอะ บางเดือนก็ตัดดอกเบี้ยน้อยกว่า ไม่เท่ากันนะดิ ใช่จ้า การจ่ายแบบนี้มันจะค่อยๆเข้าดอกเบี้ยเยอะในช่วงแรกนะครับ ช่วงแรกเราจะผ่อนแต่ดอกเบี้ยไปหมดเลย แต่เนื่องจากดอกเบี้ยบ้านเป็นแบบลดต้นลดดอก ถ้าเราผ่อนไปเรื่อยๆ พอเข้าสักปีที่ 12 หรือปีที่ 13 ตัวเลขที่ตัดเข้าดอกเบี้ยก็จะเริ่มเท่ากับเงินต้นแล้ว จนในที่สุดเราก็ค่อยๆจ่ายเงินต้นมากกว่าดอกเบี้ยไปนั่นเอง ย้ำนะครับว่านี้พูดถึงในกรณีที่ดอกเบี้ย 4% ไปเรื่อยๆ ตลอด 30 ปีนะ และโดยปกติทั่วไปครับ การผ่อนบ้านหลังละ 3 ล้านเวลา 30 ปีเนี่ย การจะทำให้บ้านหมดใน 30 ปีพอดีครับ เราจะต้องจ่ายค่างวดที่ 14,322 บาทต่อเดือน คือตัวเลขตรงนี้เราสามารถไปคำนวณได้ในเว็บช่วยคำนวณผ่อนบ้านทั่วๆไป อย่างที่ประธานเหมียวใช้ในคลิปนี้นะครับ ก็ใช้เครื่องมือของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย แล้วก็เว็บไซต์ไทย Interest ที่เขาทำไว้ได้ดีมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ไปเล่นกันต่อได้เลยนะครับทุกคน แต่มันก็มีคำถามตามมาว่า แล้วทำไมบางคนเขาจ่ายเงินผ่อนบ้าน แล้วมันไปเข้าดอกเบี้ยกันหมดเลยล่ะ เพราะมันเป็นแบบนี้ครับ บางทีแบงค์เขาอะมีวิธีออกโปรโมชั่นแบบทำให้เราเข้าถึงบ้านได้ง่ายขึ้น โดยการช่วยให้ผ่อนช่วงแรกๆได้น้อยลง หรือใช้วิธีการเอาดอกเบี้ยต่ำในช่วงแรกๆอะมาจูงใจเรา อ่ะ มันมีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวอย่าง ยกตัวอย่างแรกเลยแล้วกันครับ อันนี้บอกผมไม่ได้บอกว่ามันเกี่ยวกับธนาคารไหนเลยนะ เอาเป็นว่าธนาคารเหมียวแบงกิ้งแห่งประเทศเหมียวแลนด์แล้วกัน ซื้อบ้านหลังละ 3 ล้านบาทเท่าเดิมครับ ดอกเบี้ย 4% แบบเมื่อกี้เลย แต่เรามีโปรโมชั่น ผ่อนปีแรกงวดละ 9,999 บาท เฮ้ย น่าสนใจปะล่ะ ผ่อนไม่ถึงหมื่นเป็นเจ้าของบ้านหลังละ 3 ล้านได้ พอถึงเวลาจ่ายค่างวดจริงๆครับ เราก็จะพบว่า 9,999 บาทที่เราจ่ายไปเนี่ย ตัดดอกเบี้ยไปแล้ว 9,878 บาท เป็นเงินต้น 121 บาทเท่านั้น เอ้า เพราะฉะนั้นบางคนก็เลยเจอเคสที่จ่ายแล้วตัดเงินต้นแค่ 5 บาท ส่วนหนึ่งก็มาจากกรณีนี้ด้วย อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะ ไม่ได้ว่าแบงค์ไหน ลูกค้ายังเข้าได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวอย่างที่ 2 ครับ มีการใช้โปรโมชั่น MRR ลบเท่านั้นเท่านี้มาล่อใจคนซื้อบ้าน อ่ะ งงเลย MRR ครับ ย่อมาจาก Minimum Retail Rate หรือพูดง่ายๆก็คืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารให้กับลูกค้ารายย่อยที่มีประวัติการผ่อนดี ปกติเวลาผ่อนบ้านกันเขาก็จะอ้างอิงจากเรทนี้แหละ เวลาเราไปผ่อนบ้านอ่ะอาจจะเจอดอกเบี้ยให้เลือกใช่ไหมสมมุติว่ามี 2 แบบครับ แบบแรกคือแบบเมื่อกี้ 4% 3 ปีแรก และแบบที่ 2 คือMRR ลบ 2.5% แล้วกัน แล้วสมมุติว่าตอนนี้ MRR อยู่ที่ 5.9% ลองคิดดูครับ 5.9 ลบ 5.5 เฮ้ย 3.4% ถูกกว่าอีกสุดยอด งั้นเราก็เลือกโปรนี้แหละ MRR ลบ 2.5% 3 ปี ได้ดอกเบี้ยแค่ 3.4% ช่วงแรกดีมากเลยครับ จ่ายเงินต้นเท่าเดิม 14,322 บาท แบบที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ ดอกเบี้ยแทนที่จะจ่ายเดือนละ 9,800 แบบเมื่อกี้ มันเหลือแค่ 8,000 กว่าๆตัดเงินต้นไปเดือนละ 6,000 นี่แหละแจ่มแมว แต่ในเคสที่ดอกเบี้ยมันปรับตัวขึ้นอย่างรวดเร็วล่ะครับ เอากรณีจริงๆเลยแล้วกัน จาก MRR ครับในช่วงปีที่ผ่านมาขึ้นจาก 5.9% เป็น 7.3% ในช่วงเวลาแค่ปีเดียวนะครับ ทีเนี้ยงานเข้าและดอกเบี้ยแทนที่จะจ่าย 3.4 มันกลายเป็น 7.3 ลบ 2.5 เหลือ 4.8% ในแบบจำลองนี้ประธานเหมียวลองทำให้ดูนะครับว่าสมมติผ่อนไป 1 ปี แล้ว MRR ปรับขึ้นแทนที่เราจะจ่ายดอกเบี้ยแค่เดือนละ 8,000 แบบดอกเบี้ย fix คงที่ เราเพิ่มมาเป็นดอกเบี้ย 12,000 แล้วอะเงินก็ไปเข้าดอกเบี้ยหมดทั้งที่ MRR ขึ้นมาแค่ 1.4% เองนะ ใช่แล้วครับ ดอกเบี้ยแค่ 1% เลข 1% นี่แหละ แต่มันเยอะมากๆเลยแบบนี้ แล้วพอเงินไปเข้าดอกเบี้ยหมด มันก็กลายเป็นตัดเงินต้นน้อยลงซะงั้น อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่จะเกิดขึ้นได้สำหรับคนที่ใช้ดอกเบี้ยอ้างอิงกับ MRR แล้วที่สำคัญก็คือครับ ถ้าเราได้ดอกเบี้ยระดับสูงแบบนี้ต่อไป แล้วเราไม่สามารถโปะเงินเพิ่มเข้าไปได้ ยังจ่ายเท่าเดิมเท่าเดิมต่อไปทุกงวด เพราะแบงค์เขาให้เราจ่ายเท่าเดิมทุกงวดใช่ปะล่ะ เราก็จะพบความจริงสุดช็อกเมื่อผ่านไปครบ 30 ปีว่า เฮ้ยหนี้ไม่หมด ยังอาจจะเหลือหนี้อีกเป็นเกือบล้าน ให้เราได้ผ่อนกันต่อด้วย แล้วเราไม่ต้องพูดถึงคนในเคสที่ 3 เลยนะครับ ก็คือเคสคนที่หมดโปรโมชั่น 3 ปีแรกแล้ว แบบว่าช่วงแรกอาจจะได้ rate fix ไว้ที่ 4%ก็จริง แต่ผ่อนไป 3 ปีหมดโปรแล้วครับ ดอกเบี้ยลอยตัว เขาต้องเจอกับดอกเบี้ยยุคนี้ที่ประมาณ 6% 7% งี้ อ่ะ เราทำแบบจำลองให้ดูอีกรอบ ผ่อนดอกเบี้ย 4% ครับมา 3 ปี จ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 9,900 บาทประมาณนั้นน่ะ เดือนละหมื่นหลายคนยังพอรับไหวนะ แต่พอเจอดอกเบี้ยลอยตัวเป็น 6% ครับ ดอกเบี้ยมันกลายเป็นเดือนละ 14,000 บาท เฮ้ย ค่างวดเรา 14,000 นิดๆใช่ไหม บางเดือนเข้าเงินต้น บางเดือนไม่เข้าเลย ผ่อนแต่ดอกเบี้ยเฉยๆ ตัดเงินต้น 0 บาทเนี่ยไม่พอนะครับ บางเดือนไม่พอจ่ายดอกเบี้ยด้วยซ้ำมีค่าดอกเบี้ยทบต้นเข้าไปมากขึ้นในเดือนถัดไปอีก อันนี้ก็เป็นที่มาของบิลค่าบ้านที่หลายคนเอามาแชร์กันว่า เข้าเงินต้นแค่ 5 บาท บางคนเข้า0 บาทเลยจริงๆ ไปตัดดอกเบี้ยจนหมด ทั้งที่ก่อนหน้านี้เขาก็จ่ายตรงทุกงวดไม่มีปัญหาอะไร เพราะปีนี้ดอกเบี้ยมันขึ้นมาโหดมาก อันนี้แหละครับคือผลกระทบจากดอกเบี้ยสูง ที่ใครหลายคนไม่ได้คิดเอาไว้ไม่ได้เผื่อใจเอาไว้ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้ แล้ววิธีแก้ปัญหานี้มันต้องทำยังไง วิธีที่นิยมกันเลยนะครับ อย่างแรกก็คือโปะบ้านอ่ะโอเคใจเย็นก่อนเข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะโปะได้ แต่ฟังไว้ก่อนนะ ผมเคยลองคำนวณคร่าวๆนะครับ ประมาณว่าถ้าดอกเบี้ยคงที่แล้วกัน แต่เราโปะบ้านเพิ่มประมาณ 10% จากสมมุติจากยอดผ่อน 10,000 บาท แล้วเราจ่ายทุกงวด 11,000 บาทแทนอ่ะ มันจะช่วยให้เราปิดบ้านได้เร็วขึ้นประมาณ 5 ปีครึ่งเลย แล้วถ้าโปะเพิ่มงวดละ 20% นะครับ ก็จะบ้านหมดเร็วขึ้นได้อีกเกือบ 10 ปี แบบประมาณจาก 30 ปีเหลือ 20 ปีเงี้ย อ่ะโอเค ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีเงินเหลือมาโปะ เพราะเข้าใจว่าสำหรับบางคนจริงๆ การมีบ้านหลังแรกอ่ะมันก็ตึงมือมากๆแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีถัดไปที่น่าจะใช้กันได้ก็คือ การขอลดดอกเบี้ยจากธนาคารเดิม ซึ่งมีคำเรียกกันว่าretention บางแบงก์ก็ให้ครับ บางแบงก์ก็อาจจะไม่ให้ขึ้นอยู่กับการผ่อนชำระของเรา และการต่อรองของเราเองด้วย สมมุติ 3 ปีแรกดอกเบี้ย 4% แล้วอยู่ๆดอกเบี้ยลอยตัวมาเป็น 6% เราผ่อนหนักมากใช่ไหมเราอาจจะไปคุยกับแบงก์ว่าเฮ้ยขอ retention ได้ไหม เขาอาจจะให้มาเป็น 4.3% 4.5% ซึ่งแน่นอนมันดีกว่า 6% แน่ๆ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัวของประธานเหมียวเองนะอ่ะผ่อนกับ 3 เจ้า รวยปะอ่ะบ้าน 2 คอนโด 1 ไงล่ะ ไงล่ะ รวยปะหนี้ทั้งนั้นไอ้ทุกเจ้าครับให้เรา retention ในอัตราดอกเบี้ยที่โอเคเลย ส่วนหนึ่งก็น่าจะเพราะเราผ่อนตรงมาตลอดไม่มีปัญหาเรื่องค่างวด ไปจนถึงเราพยายามคุยกับเขา อาจจะบอกว่าที่อื่นเนี่ยเขาให้โปรเท่านั้นเท่านี้นะ เรายังไม่อยากรีไฟแนนซ์ไปใครที่ดอกเบี้ยลอยตัวแล้วอยากปรับลดลงอ่ะยังไงก็ลองเข้าไปคุยกับแบงค์ดูก่อนนะครับ หรือบางคนก็เลือกวิธีอย่างรีไฟแนนซ์ซึ่งพอครบกำหนดในการผ่อนบ้านไประยะหนึ่งซึ่งปกติจะเป็น 3 ปี ก็สามารถย้ายไปผ่อนกับแบงค์ใหม่ได้ ที่อาจจะมีโปรโมชั่นน่าสนใจ มาดึงดูดลูกค้ายกตัวอย่างเช่น ให้ดอกเบี้ยถูกกว่า ซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายในการย้ายหนี้ไปแบงค์ใหม่ที่ต้องศึกษากันดีๆว่า การย้ายหนี้ไปผ่อนไปรีไฟแนนซ์ที่แบงก์อื่นอ่ะมันจะคุ้มกับส่วนต่างของดอกเบี้ยที่เราได้ลดลงไหม แล้วก็ต้องบอกนะครับว่าเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เกิดจากการรวบรวมของประธานเหมียวเอง และจากประสบการณ์การเป็นลูกหนี้ของผม แล้วก็ศึกษาระบบสินเชื่อตรงนี้เอาเอง ซึ่งผมเองอ่ะก็ไม่ใช่เจ้าหน้าที่แบงค์ไม่ได้ทำงานด้านสินเชื่อโดยตรง เพราะฉะนั้นอาจจะมีข้อมูลตรงไหนตกหล่นไป ก็ลองคอมเมนต์มาแนะนำเพิ่มเติมกันได้ อย่างที่บอกกันว่าช่องนี้เน้นเอาข้อมูลดีๆมาแชร์กันอยู่แล้ว และประธานเหมียวเองก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องบนโลกนี้แบบ 100% ทั้งผมทั้งคนดูเองก็สามารถมาแนะนำกันได้ ส่วนใครครับที่มีคำถามอะไรก็ลองคอมเมนต์เอาไว้เผื่อประธานเหมียวและคนอื่นๆที่พอตอบได้ อาจจะมาช่วยตอบดูนะครับ คลิปนี้ก็น่าทำให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังสงสัยเรื่องการผ่อนบ้าน จะได้พอเข้าใจที่มาที่ไปของดอกเบี้ยที่เราจ่ายกันมากขึ้นนะครับ